บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิมันวะลาฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาเรียนรู้กันต่อนะครับกับการทำความเข้าใจเรื่องราวของหลักการศรัทธาของผู้ที่เป็นมุสลิมหรือว่าผู้ที่ต้องการที่จะเรียนรู้เรื่องของหลักการอิสลามนะครับวันนี้เรามาถึงในเรื่องของการการศรัทธาด้วยกับบรรดาคัมภีร์นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ประทานคัมภีร์มาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและพระองค์ก็ได้ประทานคัมภีร์มาให้กับบรรดานบี ก่อนหน้านี้เนี่ยนะเราได้พูดคุยกันไปในครั้งก่อนนะครับเรื่องของการอีมาน ด้วยกับบรรดาคัมภีร์และเรื่องการทำความเข้าใจในคัมภีร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานมาให้กับบรรดานบีก็มี สิ่งที่เราต้องศรัทธาก็คือหนึ่งศรัทธาต่อสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เอ่ยชื่อมาที่เป็นเป็นคัมภีร์ต่างๆอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าละกอดอัรซัลนารุซุลานาบิลบัยยินาตวะอันซัลนามะอะฮุมุลกิตาบะวัลมีซานะลิยกูมันนาซุบิลกิสตแท้จริงเราได้ส่งบรรดารอซูลของเรามาเนี่ยด้วยกับบัยยินาตด้วยกับความชัดเจนความชัดแจ้งวะอันซัลนามะอะฮุมุลกิตาบะวัลมีซานะลิยกูมันนาซุบิลกิสตและเราก็ได้ได้ประทาน คัมภีร์ และก็ได้ประทานตาชั่งในเรื่องของการ วัดความดีความชั่วลิยกูมันนาซุบิลกิสต เพื่อที่จะให้มนุษย์เนี่ยยืนอยู่บนความความเที่ยงธรรม และหนึ่งในบรรดาคัมภีร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ตั้งชื่อมานะครับที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวเป็นเป็นชื่อคัมภีร์เลยนะก็คือ อัตเตารอต นะเตารอต หรือว่าเตารอตคัมภีร์เตารอตที่เราเรียกกันติดปากนะฮะคือคัมภีร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาให้กับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามและเป็นหนึ่งในคัมภีร์ที่ ยิ่งใหญ่นะและเป็นคัมภีร์ที่สำคัญที่สุดของพวกบันิอิสราเอลอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าอินนาอันซัลนัตเตารอตฟีฮาฮุดาวะนูร แท้จริงเราได้ประทานคัมภีร์เตารอตลงมาในคัมภีร์นั้นเนี่ยมีทั้งฮูดามีทั้งทางนำแล้วก็มีทั้งนูรมีทั้งรัศมียะฮกุมุบิฮันนบียูนัลลซีนะอัสลามุลิลลซีนะฮาดูวัรร็อบบานียูนวัลอะฮบารุบิมัสตุฮฟิซูมินกิตาบ เพื่อมาทำการให้บรรดาคนที่เป็นนบีเนี่ยทำการตัดสินด้วยกับคัมภีร์นี้ ต่อมาคัมภีร์หนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาที่พระองค์ได้กล่าวเป็นชื่อเอาไว้เนี่ยคือคัมภีร์อินญีลที่พระองค์ได้ประทานลงมาให้กับท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามซึ่งเป็นคัมภีร์ที่ต่อจากคัมภีร์เตารอตแล้วก็มาแสดงให้เห็น ถึงความสัตย์จริงของคัมภีร์เตารอตและเป็นคัมภีร์ที่มาเติมเต็มให้กับคัมภีร์เตารอตอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่าวะกัฟไฟนาอะลาอาซาริฮิมบิอีซาบนิมารยัมมุศดดิกันลิมาบัยนะยะดัยฮิมินัตเตารอฮ์ วะอาตัยนาฮุลอินญีลฟีฮิฮุดาวะนูร นะอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าและเราก็ได้ให้ ท่านนบีอีซาเนี่ยได้มี ได้มีอะไรฮะมีคัมภีร์ขึ้นมาก็คือว่าอาตัยนาฮุลอินญีลพระองค์ให้คัมภีร์หลังจากคัมภีร์เตารอตเนี่ยก็คือให้คัมภีร์อินญีลฟีฮิฮุดาวะนูร มีทั้งรัศมีทั้งทางนำและก็รัศมีเช่นกันนะฮะในตอนที่อัลเลาะห์ตะอาลากล่าวถึงคัมภีร์เตารอตอินนาอันซัลนัตเตารอตฟีฮาฮุดาวะนูรพระองค์ได้บอกว่ามีทางนำและมีรัศมีพอคัมภีร์อินญีลวะอาตัยนาฮุลอินญีลฟีฮิฮุดาวะนูรเราได้ให้คัมภีร์อินญีลกับเขาคือกับท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามในนั้นก็มีทางนำและก็มีรัศมี คัมภีร์ต่อมาที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานลงมาก็คือคัมภีร์อัซซะบูรพี่น้องฮะดังที่เราได้คุยกันไปว่าคัมภีร์เนี่ยมีทั้งคัมภีร์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาประทานลงมาแล้วพระองค์ก็ไม่ได้ไม่ได้เอ่ยชื่อไว้และคัมภีร์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาประทานลงมาแล้วก็เอ่ยชื่อเอาไว้ตอนนี้เรากำลังคุยถึงคัมภีร์ที่พระองค์ได้เอ่ยชื่อไว้นั้นกุรอาน คัมภีร์อัซซะบูร ซะบูรคือคัมภีร์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานให้กับท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลาม อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในซูเราะห์นิสาว่าวะอาตัยนาดาวูดะซะบูรอและเราได้ประทาน ซะบูร ให้กับให้กับดาวูดคือให้กับท่านนบีดาวูด อีกหนึ่งคัมภีร์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวชื่อไว้ก็คือซุฮุฟซุฮุฟของอิบราฮิมแล้วก็ของ มูซา อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงกล่าวว่าอินนะฮาซาลาฟิศซุฮุฟิลอูลาซุฮุฟิอิบราฮีมวะมูซาแท้จริงสิ่งนี้เนี่ยจะอยู่ในอยู่ในซุฮุฟอยู่ในคัมภีร์ในยุคแรกๆซึ่งเป็นคัมภีร์ของอิบราฮิมแล้วก็ แล้วก็มูซา นี่คืออีกหนึ่งในสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานลงมาให้กับบรรดานบี ส่วนคัมภีร์เล่มที่เราได้ทำการเรียนรู้กันคัมภีร์ที่สำคัญที่สุดของเราก็คือคัมภีร์อัลกุรอาน ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานลงมาให้กับนบีท่านสุดท้ายก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงตรัสว่า ชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานฮุดัลลินนาส วะบัยยินาติมินัลฮุดาวัลฟุรกอน เดือนรอมฎอนคือเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานอัลกุรอานลงมาเป็นทางนำให้กับมวลมนุษย์วะบัยยินาติมินัลฮุดาวัลฟุรกอนและเป็นการ ให้วะบัยยินาสเป็นการให้ความชัดเจน จากสิ่งที่เป็นทางนำและสิ่งที่เป็น เป็นข้อแยกแยะ นะฮะและอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสไว้อีกว่าวะอันซัลนาอิลัยกัลกิตาบะบิลฮักกิมุศดดิกัลลิมาบัยนะยะดัยฮิมินัลกิตาบิวะมุฮัยมินันอะลัย และเราได้ประทานคัมภีร์มาให้กับเจ้าโอ้มุฮัมมัดก็คือคัมภีร์กุรอานนั่นแหละบิลฮักเป็นคัมภีร์ที่สัตย์จริง มุศดดิกัลลิมาบัยนะยะดัยฮิมินัลกิตาบิวะมุฮัยมินันอะลัย เป็นคัมภีร์ที่มายืนยันในสิ่งที่ ได้ถูกประทานลงมาก่อนหน้านี้จากบรรดาคัมภีร์ต่างๆวะมุฮัยมินันอะลัยและเป็นคัมภีร์ที่มามาอะไรฮะมา อยู่เหนือคัมภีร์อื่นๆทั้งหมดเลย นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการยกเลิกคัมภีร์ทั้งหมดหมายความว่าคัมภีร์ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ภายใต้การควบคุมของอัลกุรอานและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ให้การสัญญาว่าจะทำการปกปักรักษาคัมภีร์อัลกุรอานเอาไว้ไม่ให้ใครมาบิดเบือนไม่ให้ใครมาเปลี่ยนแปลงไม่ให้ใครมา แก้ไขสิ่งที่อยู่ในอัลกุรอานพระองค์ได้ทรงตรัสว่าอินนานะฮนุนัซซัลนัซซิกรวะอินนาละฮูละฮาฟิซูนแท้จริงเราได้เป็นผู้ที่ประทานอัลซิกร ผู้ที่ประทาน คัมภีร์กุรอานนี้ลงมา วะอินนาละฮูละฮาฟิซูนและแท้จริงเราเป็นผู้ที่ทำการทำหน้าที่ในการปกปักรักษาอัลกุรอานเอาไว้เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายอัลเลาะห์ตะอาลาได้สัญญาว่าพระองค์จะทำการปกปักรักษา อัลกุรอานเอาไว้จนกระทั่งวันกิยามะห์ก็ไม่มีใครที่สามารถที่จะมาบิดเบือนอัลกุรอานได้นะ ส่วนยังมีคัมภีร์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ประทานลงมาที่เป็นคัมภีร์ที่ อยู่ในของคนรุ่นก่อนที่พระองค์ประทานลงมาเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับแล้วก็ คัมภีร์นั้นก็สิ้นสุดไปด้วยกับการมีการบิดเบือนมีการเปลี่ยนแปลงมีการ เอาสิ่งอื่นเข้ามาในคัมภีร์ดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่ามินัลลซีนะฮาดูยุฮัรริฟูนัลกะลิมะอัมมะวาฎิอิ มีบรรดาคนที่ฮาดูบรรดาคนที่เป็นพวก ยะฮูดเนี่ยนะฮะยุฮัรริฟูนัลกะลิมะอัมมะวาฎิอิพวกเขาทั้งหลายได้ทำการบิดเบือนคำพูดออกจากที่ของมันหมายความว่าทำการบิดเบือนคัมภีร์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้อีกในซูเราะห์บะเกาะเราะห์ว่าฟะวัยลุลลิลลซีนะยักตุบูนัลกิตาบะบิอัยดีฮิม ขอความหายนะความพินาศขอไฟนรกจงมีประสบแด่บรรดาผู้ที่ทำการเขียน คัมภีร์ด้วยกับมือของพวกเขา ซุมมะยะกูลูนะฮาซามินอินดิลละห์และเขาก็บอกว่าพากันบอกว่า สิ่งนี้เนี่ยมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลิยัชตะรูบิฮิซะมะนันกอลีลาเพื่ออะไรฮะเพื่อต้องการเอาไปซื้อด้วยกับราคาเพียงเล็กน้อย หมายความว่าพวกที่ทำการเขียนคัมภีร์เติมแต่งคัมภีร์ขึ้นมาเพื่อต้องการ ผลประโยชน์ที่มันกลับมาหาตัวเขาเองฟะวัยลุลละฮุมมิมมากะตะบัตอัยดีฮิม วะวัยลุลละฮุมมิมมายักซิบูน อัลลอฮฺตะอาลาจึงบอกว่าขอความพินาศความหายนะจงมีแด่พวกเขาจากสิ่งที่ บรรดามือของพวกเขาได้ทำการเขียนมา และขอความพินาศความหายนะจงมีแด่พวกเขาจากสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้ทำการ ขวนขวายมาหมายความว่าสิ่งที่เขาได้ทำการแสวงหาจากปัจจัยยังชีพที่มาจากการโกหกในการเขียนคัมภีร์ อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกล่าวอีกว่ากุลมันอันซะลัลกิตาบัลลซีจาอะบิฮิมูซานูรวะฮุดัลลินนาสตะญะลูนะฮูกราตีสตุบดูนะฮาวะตุคฟูนะกะซีรอ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดใครกันที่เป็นผู้ที่ประทาน คัมภีร์ลงมาคัมภีร์ที่มูซาได้นำมาที่เป็นนูรอนวะฮุดัลลินนาสเป็นรัศมีเป็นทางนำให้กับมวลมนุษย์ตะญะลูนะฮูกราตีสตุบดูนะฮาวตุคฟูนะกะซีรอ และอัลเลาะห์ตะอาลายังได้ กล่าวถึงพวกบิดเบือนคัมภีร์อีกว่าวะอินนะมินฮุมละฟะรีกัยยัลวูนะอัลซินะตะฮุมบิลกิตาบิลิตัฮซะบูฮุมินัลกิตาบิวะมาฮุวะมินัลกิตามินัลกิตาบ แท้จริงมีมีคนกลุ่มหนึ่งจากพวกเขาเนี่ยนะมีกลุ่มหนึ่งที่พยายามที่จะบิดเบือนในคำพูดของพวกเขาเอาคำพูดพวกเขาเนี่ยมาบิดเบือนคัมภีร์ลิตัฮซะบูฮุมมินัลกิตาบเพื่อที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือคำพูดของเขาเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของคัมภีร์ที่อัลเลาะห์ประทานลงมาวะมาฮุวะมินัลกิตาบแต่ว่าสิ่งนั้นไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคัมภีร์วะยะกูลูนะฮุวะมินอินดิลลาห์และเขาก็พากันบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยมาจากอัลลอฮ์วะมาฮุวะมินอินดิลลาห์แล้วจริงๆสิ่งนี้ไม่ได้มาจากอัลลอฮ์ตะอาลาเลยวะยะกูลูนะอะลัลลอฮิลกะซิบะวะฮุมยะละมูนและพวกเขาทั้งหลายก็พากันกล่าวโกหกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งทั้งที่พวกเขาทั้งหลายนั้น รู้ดีอยู่ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็น คัมภีร์ที่มาจากหรือว่าสิ่งที่หลงเหลืออยู่จากสิ่งที่มาจากคัมภีร์ก่อนเนี่ยเราเราก็จะ เชื่อแค่ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานหรือว่าสิ่งที่มีหะดีษซอฮีฮ์ในการกล่าวถึงนะแต่เราก็จะไม่บอกว่าไม่บอกสิ่งที่ได้นำมาว่าเป็นสิ่งที่โกหกนอกจากสิ่งที่กุรอานยืนยันว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องหมายความว่าในหลักการศรัทธาของผู้ที่มีศรัทธาของเราเนี่ยนะว่า เราจะศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ก่อนๆเนี่ยก็คือหนึ่ง สิ่งที่หลงเหลืออยู่ที่มีการบิดเบือนไปเนี่ย เราจะไม่บอกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่โกหก สองเราก็จะไม่บอกว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง สามเราจะบอกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องต่อเมื่อสิ่งนั้นตรงกับสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ กล่าวไว้ในอัลกุรอานหรือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ใน ไว้ในหะดีษเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง ให้ความสำคัญก็คือการที่มุสลิมจะต้องให้เกียรติบรรดาคัมภีร์ต่างๆที่มีมาก่อนหน้านี้คำว่าให้เกียรติไม่ได้หมายความว่าเราต้องเชื่อแต่เราจะต้องไม่ทำการดูถูกบรรดาคัมภีร์เพราะคือคัมภีร์ที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในนั้นมีสิ่งที่เป็นบทบัญญัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็มีสิ่งที่โดนบิดเบือนไป เพราะนั้น ผู้ที่มีศรัทธาก็จะไม่ทำการ ตำหนิหรือว่าทำการดูถูกทำการเหยียดหยามทำการ ไม่ให้คุณค่าบรรดาคัมภีร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาแต่เรามีคัมภีร์กุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาเอาไว้ว่าจะไม่ทำการบิดเบือนเพราะฉะนั้น การอีหม่านด้วยกับคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยจึงต้องเป็นการอีหม่านที่มีความมั่นใจเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ทำการ ปกปักรักษาเอาไว้นะฮะหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นความสำคัญของอัลกุรอานก็คืออัลกุรอานนั้นเนี่ย ได้ครอบคลุมถึงกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้วางมา และเป็นสิ่งที่มายืนยันสิ่งที่บรรดาคัมภีร์ก่อนหน้านี้ได้กล่าวไว้ในบางส่วนก็คืออัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าวะอันซัลนาอิลัยกัลกิตาบะบิลฮักกิมุศดดิกัลลิมาบัยนะยะดัยฮิมินัลกิตาบิวะมุฮัยมินันอะลัยฮิและแท้จริงเราได้ประทานและเราเราได้ประทาน คัมภีร์มาให้กับเจ้าเป็นคัมภีร์ที่สัตย์จริงที่ไปยืนยันสิ่งที่อยู่ในคัมภีร์ก่อนหน้านี้ แต่ว่ากุรอานนั้นมุฮัยมินันอะลัยเป็นคัมภีร์ที่มา อยู่เหนือบรรดาคัมภีร์ต่างๆเหล่านั้น นะ ประการที่สองอัลกุรอานนั้นเป็นคัมภีร์เล่มสุดท้าย ที่ประทานลงมาให้กับนบีท่านสุดท้ายเป็นคัมภีร์ที่ไปยกเลิกสิ่งที่อยู่ในคัมภีร์ก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่บรรดามนุษย์เนี่ย จนตั้งแต่วันนี้ถึงวันกิยามะห์เนี่ยนะต้องยึดมั่นอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอาน และปฏิบัติด้วยกับสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอาน อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่าวะอูฮิยะอิลัยยะฮาซัลกุรอานุลิอุนซิรกุมบิฮิวะมันบะลัก และอัลกุรอานนั้นถูกเป็นวะฮีลงมาให้กับฉัน เพื่อฉันจะได้มาเตือนพวกเจ้า ด้วยกับอัลกุรอานเนี่ยและเตือนผู้ที่อัลกุรอานไปถึงเขา ประการที่สามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการประการที่สามในสิ่งที่เราจะต้อง ยึดมั่นเชื่อมั่นว่าอัลกุรอานนั้นเป็นคัมภีร์ที่เรานำมาสู่การปฏิบัติอย่างจริงจังก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการสัญญาเอาไว้ว่าพระองค์จะทำการปกปักรักษาอัลกุรอานเอาไว้จากการบิดเบือนก็คือที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสว่าอินนานะฮนุนัซซัลนะซิกรวะอินนาละฮูละฮาฟิซูนแท้จริงเราได้ประทานอัลกุรอานลงมาและแท้จริงเรานั้นเป็นผู้ที่ทำการปกปักรักษาอัลกุรอานเอาไว้ นะ ประการต่อมา สิ่งที่ผู้ที่มีศรัทธาเนี่ยจะต้องมีต่ออัลกุรอาน ก็คือหนึ่ง เราต้องให้ความสำคัญกับอัลกุรอาน เราต้องรักอัลกุรอานเราต้องให้เกียรติอัลกุรอานเพราะอัลกุรอานคือคำดำรัสคำตรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สอง เราจะต้อง แสวงหาขวนขวายไปสู่การยึดมั่นด้วยกับกฎเกณฑ์ที่มีอยู่ในอัลกุรอาน และปฏิบัติตามสิ่งที่ในอัลกุรอานแล้วก็มีมารยาทด้วยกับมารยาทของอัลกุรอาน ประการที่สาม การปฏิบัติเราต้องมีการอ่านอัลกุรอานเราต้องทำการพิจารณาใคร่ครวญอัลกุรอาน นี่คือสามประการที่มุมินจะต้องมีต่อ การศรัทธาต่ออัลกุรอาน ต่อมา เรื่องของสิ่งที่ เราได้จากการที่เราอีหม่านต่อบรรดาคัมภีร์นะเวลาที่เราได้ทำการศรัทธาต่อคัมภีร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาเนี่ยสิ่งที่เราได้คืออะไรฮะหนึ่งเราได้มีความรู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาใจใส่กับพวกเรา และทำให้เราได้รู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นมีความเมตตาต่อพวกเราเพราะพระองค์ได้ส่งรอซูลให้กับกลุ่มชนต่างๆและพระองค์ก็ได้ส่งคัมภีร์มาให้กับบรรดารอซูลเพื่อมาเป็นสิ่งที่มาชี้นำพวกเรา และให้เราได้รู้จักการมีความสุขทั้งในโลกดุนยาและก็ในโลกอาคิเราะห์ ประการที่สองทำให้เราได้รู้ถึงฮิกมะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ ให้เป็นวิทยาปัญญาในบทบัญญัติของเรา นะฮะโดยที่พระองค์ได้วางบทบัญญัติให้กับคนแต่ละกลุ่มชนเนี่ยเป็นบทบัญญัติที่เหมาะกับคนในกลุ่มชนนั้นเหมือนอย่างที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าลิกุลลินญะอัลนามินกุมชิรอะตัวะมินฮาจา สำหรับทั้งหมดเนี่ยเราได้ให้มีบทบัญญัติ และก็ให้มีเส้นทาง สำหรับของทุกๆกลุ่มชน หมายความว่าแต่ละกลุ่มชนแต่ละนบีก็มีบทบทบัญญัติมีชะรีอะห์มีสิ่งที่ต้องปฏิบัติที่มีความแตกต่างกันไปแต่ในเรื่องของการศรัทธานั้นเรื่องของการศรัทธาต่ออัลลอฮ์นั้นเป็นหนึ่งเดียว ประการที่สาม ในสิ่งที่เราได้จากการที่เราอีหม่านต่อบรรดาคัมภีร์ก็คือเราได้ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอบคุณเนียมะห์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้ โดยสาเหตุที่พระองค์ได้ทำการประทานบรรดาคัมภีร์มาให้กับเราและบรรดาคัมภีร์นั้นเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่เป็นรัศมีเป็นทางนำทั้งในโลกดุนยาและก็ในโลกอาคิเราะห์นะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องทำการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงเนียมะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการ ให้กับเรานะครับนี่คือการศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางเป็นบทบัญญัติให้กับเรา คนที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบรรดาคนที่รู้ว่าเราจะต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนนะฮะพี่น้องการศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์คือหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เราได้เข้าใจ ในเรื่องของการปฏิบัติเข้าใจในเรื่องของ สิ่งที่เราจะทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกกับเราว่าวะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนและฉันไม่ได้สร้างจินและมนุษย์ขึ้นมาเพื่ออื่นใดนอกจากเพื่อการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าหากว่าเราไม่ไม่รู้จัก อัลกุรอานถ้าบรรดาชนรุ่นก่อนไม่รู้จักคัมภีร์และพวกเขาทั้งหลายทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอย่างไรถ้ามีการแต่งตั้งรอซูลมาแต่ไม่ได้มีบทบัญญัติไม่ได้มีคัมภีร์ที่เป็นบทบัญญัติลงมาให้ดำเนินตามสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาถามว่าเราจะนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาสู่การปฏิบัติได้อย่างไรเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องตระหนักในการดำเนินชีวิตของเราว่าหนึ่งในเนียมะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้กับเราคือเนียมะห์ที่พระองค์ได้ทรงประทานอัลกุรอานลงมาให้กับเรา แล้วได้กับอัลกุรอานเราสามารถปฏิบัติ อิบาดะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการได้เพราะฉะนั้นใครก็ตามพี่น้องถ้าหากว่าเราไม่ได้เอาใจใส่กับอัลกุรอาน เราไม่ได้ทำการจริงจังกับอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาเนี่ยแน่นอนฮะเราก็จะหลงทางไปกับสิ่งที่ชัยฏอนจะวางช่องทางไว้ให้กับเราเพราะฉะนั้นกลับมาหาอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาให้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเรากลับมาหาคัมภีร์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและมีความภาคภูมิใจว่าเราคือประชาชาติสุดท้าย เราคือประชาชาติที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่ากุนตุมคอยรออุมมะห์พวกเจ้าทั้งหลายคือประชาชาติที่ประเสริฐที่สุดประชาชาติที่ดีที่สุดอุคริญัตลินนาสที่มีมาสู่มวลมนุษย์ทั้งหลาย และอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้ประทาน ได้ส่งนบีที่มีความประเสริฐที่สุดมาให้กับเราคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและคัมภีร์อัลกุรอานก็คือคัมภีร์ที่มีความประเสริฐที่สุดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาให้กับเรานะครับนี่คือ โดยสรุปในการอีหม่านต่อคัมภีร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาแล้วในรุกลอีหม่านข้อต่อไปนะการศรัทธาต่อบรรดารอซูลเดี๋ยวเราจะได้มาคุยกันในเรื่องของการศรัทธาต่อบรรดารอซูลครับ
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
ชุโกร ดานีสมัน
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน